สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ กลาสเทค ประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์ติดตั้งกระจกรถยนต์ และก็ฟิล์มกรองแสงอันดับหนึ่งนะคะ ที่ได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนานถึง 32 ปีกันเลยทีเดียวค่ะ และวันนี้นะคะอยู่กับนุ่นนะคะ เจนโฟไม่ใช่และนุ่นค่ะที่ กลาสเทค Thailand นะคะ สาขารามอินทรากม.4 นะคะ และวันนี้นุ่นจะมาแนะนำวิธีการนะคะ เข้ารับบริการกับ กลาสเทค นะคะ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ลูกค้าจะต้องเข้ามาติดต่อที่ห้องรับรองลูกค้านะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่คอยให้บริการลูกค้านะคะ ซึ่งเอกสารที่ลูกค้าจะต้องนำมาด้วยนะคะ มี 3 อย่างด้วยกันค่ะ ก็จะมีสำเนาหรือว่าเล่มรถนะคะ กรมธรรม์ประกันภัยนะคะ แล้วก็ใบขับขี่ค่ะ และในการติดตั้งกระจกรถยนต์ของเรานะคะ Glasstech ของเราได้เลือกสรรกระจกลามิเนต 2 ชั้นนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุมาตรฐานโรงงานประกอบรถยนต์ หรือว่า Original OEM Material นั่นเองค่ะ และกาวที่ทางเราเลือกสรรมาติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เป็นกาวที่มีคุณภาพและก็สากลยอมรับนะคะ ติดตั้งโดยผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะคะ และยังไม่พอ Glasstech ยังมีรับประกันน้ำไม่รั่วลมไม่เข้าให้ถึง 3 ปีกันเลยทีเดียวค่ะ ยังไม่พออีกนะคะ Glasstech ของเรายังมีบริการรับติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะคะ ซึ่ง Glasstech ได้เลือกสรรฟิล์มยี่ห้อชั้นนำนะคะ มาให้กับลูกค้าได้เลือกติดตั้งรถยนต์นะคะ ก็จะมี Hi-Kool 3M Lamina นะคะ ซึ่งรับประกันได้เลยช่างของเราเนี่ยติดฟิล์มได้อย่างเนียบและก็สวยงามที่สุดค่ะ เห็นไหมคะว่าการเข้ารับบริการกับ กลาสเทค ของเรานะคะ สะดวกรวดเร็วนะคะ และจบภายใน 2 ชั่วโมงค่ะ และภายใน 2 ชั่วโมงนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวเบื่อเลยนะคะ ลูกค้าสามารถไปนั่งรอนะคะที่คาเฟ่ของเรานะคะ ซึ่งคาเฟ่ของเราเนี่ยมีเพลงให้ลูกค้าฟังแบบสบายๆนะคะ แล้วก็มีเครปนะคะ แล้วก็ coffee นะคะ ราคาที่ถูกแสนถูกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าคาเฟ่ของเรานะคะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระจกรถยนต์และฟิล์มกรองแสงนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ contact ด้านล่างนี้ หรือว่าติดต่อได้ที่ glasstech ประเทศไทยทั้ง 7 สาขาได้เลย และใครนะคะที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ รู้ตัวไหมคะว่าจะกลายเป็นผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้รับสิทธิ์ติดฟิล์มกรองแสง Hi-Cool Ceramic Black Knight นะคะ ในราคาเพียง 99 บาทนะคะ หูไม่ฝาดนะคะ ราคาเพียง 99 บาทนะคะ กติกาง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า GT 228 นะคะ ไปที่ลิงก์ด้านบนนี้นะคะ แล้วก็รอลุ้นรับสิทธิ์ได้เลย รีบๆเลยนะคะ สิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
นุ่นค่ะ